สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ พิทักษ์ต้นแก้วผมมือนี้มากับหมอแคนพิซซ่าน้อย100 โลครับผมมือนี้
<laughs> ฉายามันเขากับผม
ครับมาอัดคลิปครับผมลำทางสันครับผมมือนี้ฝากตอนพี่น้องครับ เอาเจ้าพี่หมอแคน ไม่แก้มเจ้านี่ไม่ เอ้ย แก้มผู้สาวฟังลำนี่ก็เป็นสีใหม่ๆสมัยนี้สมัยใหม่สมัยโลกออนไลน์สมัยคนเฮานี่สำบายในการติดต่อ ตั้งแต่แม่แต่พ่อพุ่นก่อนนอคือจังบ่เคยมี โทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊ก เดี๋ยวนี้ตกฮอดยกโลกกล่าวไปไกล คนกะท่านสมัยไปน้ำสุยาง สังคมตกหอดวางโลกหอนปานไฟ สิเฮ็ดหยังกะท่านใจหูกันปุบปับ นัดกับจิกกับผู้สาวใหญ่ผัวเพลอระวังไว้แน่เด้อพวกนอนผิดโค พวกลักเหตุผัวหมู่ระวังไว้สิเสียที ระวังไว้ดีๆระวังมีสิตกงานให้ไทบ้านเขาซาผู้หญิงเอ่ย โอ้ยละน้อ แก้วแก่นแหวนทองคำเอ่ย เจ้าพี่หมอแคนเจ้า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ฝากตอนพี่น้องเป็นลำก่อนกันแล้วกันครับในช่วงนี้ครับ อัดกับหมอแคนน้อยพิซซ่าครับเมื่อนี้ น้อยแต่ซื้อครับโตบ่น้อย เฮ้ย แม่นว่าเด้อนางแม่นว่าเด้อนางฟังเอาท่อนในลำละก้อนแบบไม่ฟังเอาท่อนในลำละก้อนแบบไม่ลำประยุกต์ก็ได้เตรียมพร้อมสุอันตัวผมนั้นในซื้อว่าพิทักษ์ ตัวผมนั้นนี่ชื่อว่าพิทักษ์ เป็นหมอลำลอยเกินในสู่คนจำได้ เดี๋ยวนี้ได้ยังลำร้องแอว เดี๋ยวนี้ได้ยังลำร้องแอว ชื่อพิทักษ์ ต้นแก้วละมีแต่ผู้เดียว มาอีกแล้วแบบใหม่ลำกลอน มาอีกแล้วแบบใหม่ลำกลอน ลำมีตอนมีวรรคละบ่อนไวหรือช้า จังหวะนั้นนี่ผิดกันกับหมู่ จังหวะนั้นนี่ผิดกันกับหมู่ ลำประยุกต์แบบหมู่ในลำมาสู่แข่งขัน แบบหนึ่งนั้นนี่ขอนแก่นลำไว แบบหนึ่งนั้นนี่ขอนแก่นลำไว จนทันใจคนฟังหลั่งไหลปานน้ำ จังหวะช้างกระเทียมดงในป่า จังหวะช้างกระเทียมดงในป่า ลำแบบกาเต้นก้อนคนฟ้อนอ่อนตามจังหวะน้ำนี่ต้นตาลผาหิน จังหวะน้ำนี่ต้นตาลผาหิน กาฬสินธุ์เมืองเลยนี่มักลำแนวนี้ มาทางพี้เมืองอุบลคนสา มาทางพี้เมืองอุบลคนสา ลำจังหวะโยนโยนคือสร้างลมบา บ่แม่นหาได้อวดกาโวหาร บ่แม่นหาอวดกาโวหาร เคยชำนาญมาละในฝ่ายการลำลอง แนวบกพร่องนี่หาเติมเพิ่มใส่ แนวบกพร่องนี่หาเติมเพิ่มใส่ ทันสมัยอยู่เรื่อยนี่สมเอิ้นว่าหมอเตรียมท่าจอละให้กว่ากับมวย เตรียมท่าจอให้กว่ากับมวย ต้องมีหนักมีเบา ศอกขวาหรือซ้าย บ่แม่นได้ย่อโตห่มหมู่ บ่แม่นได้ย่อโตห่มหมู่ สมกับเลือดนักสู้ในของแท้อีหลี สู่มื้อนี้นี่หายากลำกลอน สู่มื้อนี้นี่หายากลำกลอน มรดกอีสานให้ซอยกันแพงไว้ อย่าสิให้ละมันหายสูญเปล่า อย่าสิให้ละมันหายสูญเปล่า ผมพิทักษ์ ต้นแก้วละมาเว้าสู่ฟัง เสียงลำนั้นบ่หรือว่าเสียงแคน เสียงลำนั้นบ่หรือว่าเสียงแคน ให้พากันหวงแหนรักษาเอาไว้ แม่เอ๋ยแม่เอ๋ยแม่ อาจารย์เพิ่นเขียนให้หมอลำละกลอนยุคใหม่ ประเพณีสืบไว้ในของเขาเก่าหลัง เก่าหลังในของเขาเก่าหลัง เจ้าขึ้นมานี่ หิวเพี้ยนเจ้าขึ้น เฮ้ย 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 โอ้ย แอวบ่มี ตูดดากเอา เฮ้ย เฮ้ย เอาเด้อละผู้นี้ละพ่อ เอาเด้อละผู้นี้ละแม่ ตกสมัยเด้อละแม่นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ละมันต่างกันไกลกับสมัยเด้อละแม่นละโบราณ โบราณนี่ผ่านมาคราวกี้ คนไทยเฮาเด้อละแม่นเดี๋ยวนี้ 13 ปีนี่เพิ่นอยากได้คู่เฒ่ารุ่นปู่ แต่กี้ แต่กี้นี่ 35 จั่งเอาผัว กินเบียร์เมียกินเหล้า กินเหล้าแล้วผัวเมาเมียเมา เมียเมา เดี๋ยวนี้มันต่างสมัยคนบ่ย่างโลกเจริญก้าวหน้า ก้าวหน้าบ่หาเว้าอีหลี ไผก็มีเด้อละแม่นแต่นี้ แต่นี้บ่อึดอยากของเส้นมวนตู้เย็นเด้อละแม่นทีวี ทีวีรถราพาเจ้า พากันดาวเอาเบิดเกลี้ยง เบิดเกลี้ยงละจะละนอนมุ้งม่านดาว ฮอดสวนดาว ฮอดบ้าน ฮอดบ้านสมัยนี้ง่ายดี ยุคนี้ละคนละไทยมีสิทธิ์ ยุคนี้ละคนละไทยมีสิทธิ์ ยุคเศรษฐกิจในเงินบาทลอยตัว ต่างคนละหาเลี้ยงครอบครัว ต่างคนละหาเลี้ยงครอบครัว ชีวิตบ่มัวได้ขาดสนเงินทอง ยุคทองของคนมีอำนาจ ยุคทองของคนมีอำนาจ ผู้ใช้เหรียญบาทละเหมือนละคนมีกรรม ทำงานละตากแดดหน้าดำ สู้ทนละตากแดดหน้าดำ อาชีพประจำละทำไร่ไถนา ราคาละของแพงเต็มที่ ราคาละของแพงเต็มที่ หาเงินใช้หนี้ชีวิตหม่นหมอง เงินบาทลอยขึ้นฟ้ายองยอง เงินบาทลอยขึ้นฟ้ายองยอง แล้วคนตกกระป๋องไม่มีงานทำ ราคาละของแพงเต็มที่ ราคาละของแพงเต็มที่ ผู้มีหน้าที่ในรัฐสภา ไม่ได้แย่งแข่งกันเข้ามา ไม่ได้แย่งแข่งกันเข้ามา ไม่ได้ดังมาแต่หาทางโจมตี แล้วมันเต็มที่เมืองไทยวุ่นชุน ละมุนละกะละขึ้นบักใหญ่ สมัยใหม่ไทยยุคนี้ ยุคนี้ละมีไอ้เรื่องวุ่นวาย ผู้เป็นนายเอาเงินจ้าง เงินจ้างระวังของตำแหน่งกับผู้ได้อัด แม่งเหงื่อแตก เหงื่อแตก เอาก่อนเดียวก็พอเนาะ